สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ จะมาแนะนำทักษะขั้นสูงที่ผมใช้นะครับ เอฟเฟกต์ในทักษะขั้นสูงเนี่ยมัน สำคัญสำคัญต่อการเล่นในโหมดนี้มากๆนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูเลยครับ ก็ขั้นแรกเราก็กดไปที่ทักษะขั้นสูงนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างมาแบบนี้ และนี่ก็จะเป็นหน้าตา ของทักษะที่ผมใช้นะครับ ผมก็จะมีแถวแรกผมใช้ อันที่สองนะครับ อันที่สองคือความทนทานนะครับ เอฟเฟกต์ของมันก็คือ ลดความเร็วที่จะลดลงเมื่อพบสิ่งกีดขวางนะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะแถวที่สองก็คือนี่ ใช้ช่องที่สอง วิ่งต่อเนื่องนะวิ่งต่อเนื่องเอฟเฟกต์ของมันก็คือการเคลื่อนที่ในขณะที่ ไม่มีของในมือ ถ้าเราไม่ได้ถืออะไรอ่ะเราก็จะวิ่งเร็วขึ้น แต่ถ้าเราถือเราก็จะวิ่งปกติอย่างนี้ แถวที่สามผมใช้ช่อง ที่หนึ่ง ช่องที่หนึ่งคือความแข็งแรงเพิ่ม เอช พี สูงสุด สิบหก ก็เหมือนแบบเรามี หนึ่งร้อย ใช่ไหม เอช พี เราอ่ะ หนึ่งร้อย มันก็จะเพิ่ม เอช พี ของเราไปอีก สิบหก อ่ามันก็เพิ่มความอึดขึ้นมาอีก สิบหก ประมาณนี้ ต่อไปเป็นที่ผมใช้นะครับ ก็ตัวนี้การ ความคล่องแคล่วความคล่องแคล่วคือแบบเราไปเปิดพวกพวกกล่องอ่ะกล่องที่เราเปิดฟาร์มอะไรต่างๆเงี้ยมันจะเร็วขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่าต่อไปเป็น แถวสุดท้ายนะครับ แถวที่สี่ก็จะเป็นแถวของปืนต่างๆนะครับ ส่วนที่ผมใช้เลยก็คือ ตัวนี้มือ sniper นะครับ เพราะว่าผมใช้ปืนหลักก็คือ เอ็ม เค สิบสี่ เอ็ม เค สิบสี่ ก็จัดอยู่ในโหมด ของปืน sniper นะครับ เป็น auto ปรับ auto ได้ เซตที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือผมจะเน้นเรื่องของการ วิ่ง การวิ่งเร็วนะ การวิ่งเร็วเอาไว้ชาร์จศัตรูหรือหนีศัตรูอย่างนี้ ความทนทานอย่างเงี้ยความแข็งแรง อ่าความ แล้วก็ ปืนแรง ใช้ปืนแรงนี่เป็นประโยชน์ไว้ยิงนะ ก็ประมาณนี้ครับ ที่ผมใช้ที่ผมคิดว่าดีที่สุดสำหรับผมนะ อันนี้คือสำหรับผมนะ คนอื่นผมไม่รู้ แต่ว่าที่ผมใช้แล้วผมคิดว่าเออมันโอเคมันดีประมาณนี้ ที่ผมใช้ประมาณนี้เลย ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดหัวใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดเรื่องอะไรก็ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะครับ ไปเลยลืมกันซะแล้ว <laughs> เฮ้ย เนี่ยมันไม่น็อกอ่ะ ไปแล้วจ้ะ เฮ้ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล enemy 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 ไปไปไปไหนก็ไป ฮัลโหล มึงใครเนี่ย ฮัลโหล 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 เดี๋ยวทำอะไรให้ดูทุกคน
I got supplies.
หาไก่ยิงทิ้งซะหน่อย ไป ไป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  อย่าไปยิงหลังนะเว้ยไป พี่มันไปไหน ไปละ เปิดตัวแรกไม่น็อกอ่ะ เมื่อกี้กะว่าแบบ กำลังเดินมาเก็บเนี่ยกะชาร์จเลย ไม่เอาไง เฮ้ย เอาใจ ใจตัวเอง สู้กันอยู่อ่ะ ลัด โดนปะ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  ว้าว โดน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 แน่โดนแน่ วู้ ขอแอคที ตัวเดียวกันกับตัวนี้ปะ อย่าไปทำให้หมาโกรธอย่างนี้นะ หมาก็จะตบ หมาตบแล้วก็จะโดนคนยิงตายแบบนี้ พี่เป็นครูอะไรครับครูศิลปะครับ เป็นครูศิลปะนะครับ ขอบคุณการกดหัวใจนะครับ อิ่มครับถ้าได้กลับนะถ้าได้กลับนะอิ่มเลย แป๊บนึงนะ ขอเคลียร์ก่อน อันนี้เพิ่ม อันนี้ไม่ต้องไป เหมือนตี้หกข้างนอกอะยังไม่มาเลย ไอ้ที่ตี้ไอ้ตี้ที่เรายิงอะ ไม่รู้ไปไหนเนี่ย เฮ้ย เอากล่องเหลือนี่ เดี๋ยวเราไปเอาของแล้วก็ไล่
ดังมาก อันนี้ลาดมาจำได้ ลาด พี่ศพเต็มเลย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย นี่เราเป็นมือที่เท่าไหร่เนี่ย โซฟี โซฟี อย่าเพิ่งมีตัวเข้ามานะครับ โซฟี่ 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 เอ้า โซฟี่ ต่อเต็มเลยจังวะ มันต้องมี ต้องมีอีก นี่ไง โซฟี่ ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวมาเอา ใน TikTok นานยังสามวันครับ น่าจะสามวัน เพิ่งรู้ว่า เพิ่งรู้ว่ามันเอาในคลิป คลิปในคลิปไลฟ์ใน TikTok ได้ด้วย ก็เลยเพิ่ง ก็เลย ตัดคลิปอันนี้ไปลง YouTube ด้วย ว่ากล่องเหลือเยอะด้วย เอา ทำไมไม่มีทองเลยวะ ทำไมไม่มีทองเลยครับ แต่ก่อน เล่นแอปแดงได้ทอง คนเราต้องมีการพัฒนาครับ <laughs> เอากระสุนน้อย อยากได้แฟร์ว่ะ กลับอิ่มๆเลยนะ ยะ เสียงจีเบา มันตั้งค่ายังไงเข้ามาไม่รู้ว่ามันตั้งค่ายังไง ก็อาจจะเป็นเพ่อไมค์ไกลปากหรือเปล่า
ทดสอบทดสอบได้ยินไหม
เฮ้ยสวย ขอบคุณการกดหัวใจนะครับ อุ๊ย เริ่มดังแล้ว
อาจจะพูดเบาด้วย
ไมค์ไกลปากด้วยมั้ง ไม่รู้มันตั้งค่าตรงไหนอะ เพิ่งเข้ามาเลยยังไม่ได้ศึกษาเนี่ยมา stream เลยไม่ต้องศึกษา เปิดหมดละ ขอการ์ดดำไปอีกทีนึง น่าจะไม่ไกลอ๋อโอเคครับ ตึงจัดเลยฮะขอบคุณครับวันนี้นะครับ ดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยไม่ได้ทองเลย อุตส่าห์ได้ฟาร์มคนเดียวแหละ เฮ้ยใต้ดินน่าจะยังไม่เปิดหรือเปล่า โซฟี่ ทอง ทองสองก้อนไปทองห้าแสน ไปเอา ปีกนู้นเราเปิดยังวะ ปีกปีกเนี่ย เฮ้ยสวย พอมากี่นาทีแล้วสามนาทีแล้ว บอกครับ เปิดเปิดได้เลยนะ ไม่มีใครเล่นด้วย เสียงฮอดังกว่าเสียงพูดอ๋อ บอกว่าเปิดได้ น่าจะเปิดได้เลยเพราะไม่มีคนเล่น หรือถ้ามีคนเล่นก็ไม่ไม่น่าได้เปิดอ่ะเพราะว่าที่ ที่อะไรนะ ที่ สองห้าสอง เยี่ยมจ้า โอ้ย ได้กลับอีกแล้ว เอา แตกสามล้าน ฟาร์มคนเดียวก็อิ่มเหมือนกันนะเนี่ย